สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ใครที่ตุนทองคำไว้เยอะๆมากๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับอาจมีหนาวๆร้อนๆเพราะว่าราคาทองคำโลกและไทยเนี่ยแกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับเป็นไซด์เวย์หรือว่าแกว่งตัวออกข้างๆนะครับมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำนิวไฮนะที่ระดับราคานะทองคำโลก นะที่เกือบแตะประมาณ 3,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ทองคำไทยนะครับเกือบทะลุ 55,000 บาทนะครับต่อบาททองคำไทยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ 2025 เนี่ยนะ เกือบ 4 เดือนแล้วนะครับนะที่มันไม่ทำนิวไฮ บรรดานักวิเคราะห์ทั้งไทยและเทศนะครับก็มีความแตกต่างนะทางความคิดเห็นนะบ้างก็ว่าพักฐานแล้ว นะแล้วก็จะขึ้นต่อไป บ้างก็กังวลใจนะครับว่ามันจะจบรอบกระทิงของมันแล้วหรือยัง เพราะว่าออกอาการนะไม่ค่อยสู้ดีนะครับที่มันแกว่งไซด์เวย์ออกข้างๆมานานมากแล้วนะครับท่ามกลางข่าวลบของทองคำเช่นสงครามการค้าของสหรัฐจบลงแล้ว นะครับทุกอย่างนะกำลังเข้าสู่นะสภาวะความแน่นอน นะความมีเสถียรภาพ สงครามความขัดแย้งนะครับอิสราเอลอิหร่านนะก็พักรบจบลงแล้วนะครับและสถานการณ์สงครามยูเครนก็ดูท่าทีจะจบลงได้อีกด้วยนะครับโดยการเข้าไป ยุ่งเกี่ยวนะอย่างเอาจริงเอาจังนะของทรัมป์นะครับ ก็ไม่รู้ว่า แอบหวังนะรางวัลโนเบลสันติภาพนะหรือเปล่านะสำหรับทรัมป์เนี่ยนะครับ ด้วยเหตุปัจจัยลบต่างๆต่อทองคำข้างต้นนะครับทำให้ คนตุนทองไว้เยอะๆมากๆก่อนหน้านี้นะครับนะเรียกว่าอาจออกอาการหนาวๆร้อนๆไปตามกันได้นะครับ และยิ่งกลุ่มนะที่เข้ามาติดดอยนะครับในช่วงเดือนเมษายน 2025 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ใช้เงินร้อนเนี่ย นะหรือว่าเงินกู้นะเงินยืมมาซื้อ ทองคำนะครับนะตามกระแสนะเก็งทองคำระยะสั้นนะครับ นะด้วยมองว่าจะได้กำไรแน่ๆนะในระยะสั้นเนี่ยนะครับ อาจจะยิ่งเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอยู่ดอยสูงเสียด้วยนะครับ พร้อมกับค่าดอกเบี้ยนะเงินกู้เงินยืมนะมาเก็งทองคำนะในระยะสั้นเนี่ยนะมันจะคุ้มค่า นะกำไรทองคำระยะสั้นหรือไม่อันนี้คือคำถามนะที่ทำให้คนที่มาเก็งทองคำในช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยกังวลได้นะครับเครียดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เข้ามาติดดอยนะเพราะว่าเงินเย็นนะหมายถึงว่าเงินเก็บเงินออมนะครับในระยะยาวเนี่ยก็ใจสบายขึ้นหน่อย นะอย่างผมเนี่ยเป็นต้นนะครับนะโชคดีนะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะเป็นสัดส่วนที่ไม่มากนักนะ ในการเก็งนะครับไอราคาทองคำระยะสั้นนะครับ นะคือเราไม่ได้เข้าไปมากนะในการเก็งกำไรนะในระยะสั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ดังนั้นนะครับณบทเรียนของการเทรดทองคำหรือสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยเราต้องศึกษาและจดจำให้ดีนะครับนะว่าการเก็งกำไรเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงนะ พวกเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงนะ แต่เสี่ยงสูงผลตอบแทนกำไรหรือขาดทุนก็จะมากตามด้วยนะครับด้วยหลักการ ใครที่เรียนพวกวิชาบริหารนะพวกการลงทุนเนี่ยเขาจะมีหลักการว่า high risk high return คืออะไรที่ยิ่งมีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะมันก็จะมีผลตอบแทนสูงนั่นเอง เอาละครับกลับมาที่มุมมองส่วนตัวของผมนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะไปไหนนะจากการแกว่งไซด์เวย์มันจะขึ้นต่อนะหรือว่าจะลงต่อนะครับ มันจึงต้องนะ พุ่งความสนใจไปที่เหตุปัจจัยลบต่างๆต่อทองคำข้างต้นนะครับ ว่า1นะครับ สงครามการค้าสหรัฐเนี่ยจบจริงๆแล้วหรือยังนะ ในมุมมองส่วนตัวผมนะคำตอบก็คือยังนะครับ นะมันเป็นสภาวะ ที่เรียกว่าชั่วคราวแล้วก็ต้องติดตาม นะครับผลกระทบต่อไปเพราะว่าการคุยระหว่างยักษ์ใหญ่สหรัฐกับจีนเนี่ยยังไม่จบ นะ สองนะครับความขัดแย้งและสงครามในจุดต่างๆนะครับของโลกเนี่ยจบลงแล้วจริงๆหรือยัง นะคำตอบคือยังนะในมุมมองของผมนะ มันเป็นสภาวะชั่วคราวอีกแล้วนะครับและอาจมีปะทุ นะครับ รอบใหม่เนี่ยได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลางนะครับหรือว่าในยุโรปนะฮะ ดังนั้นนะครับสถานการณ์ทองคำในขณะนี้นะดูเหมือนอาจถูกกดเอาไว้หรือไม่นะ ถ้าความไม่ชัดเจนของ2เหตุปัจจัยที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังแล้วเนี่ยนะมันคลุมเครืออยู่คลุมครึมอยู่ทองคำเลยแกว่งไซด์เวย์แบบนี้นะครับดังนั้นสถานการณ์ทองคำในขณะนี้มันดูเหมือนอาจถูกกดเอาไว้หรือไม่นะการแกว่งไซด์เวย์ของมันเนี่ย ถ้าใช่นะครับต้องพึงระวังนะว่ามันระเบิดขึ้นมาได้นะครับ เมื่อความจริงของเหตุปัจจัยนะมันปรากฏออกมาในอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ย คือราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นกับเหตุปัจจัยอันนี้เหตุปัจจัยเนี่ยมันถูก ปกปิดคลุมเครือไว้เนี่ยไม่ชัดเจนนะพูดง่ายๆ มันเลยแกว่งไซด์เวย์แบบนี้นะถ้ามัน ความจริงเปิดปรากฏออกมาในไม่ช้าไม่นานเนี่ยอาจจะภายใน Q4 ของปีนี้ มันจะระเบิดขึ้นมารอบใหม่ก็เป็นไปได้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ